สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่หาดสวนสนระยองนะครับ สวัสดีครับผมชื่อบิ๊กนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิดนะ
สวัสดีครับ ชื่อ Penkhun ครับ
สวัสดีค่ะชื่อแอปค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อเนยค่ะ
นี่ค่ะ เป็นปัญหาแรก คือทรัพยากรทางทะเลลดลง นี่นะคะคือบริเวณที่ทางสวนสน สร้างเอาไว้เพื่อให้นักท่องเที่ยวเดินลงไปชมทะเลค่ะ แต่เกิดปัญหาการกัดเซาะของน้ำทะเลทำให้พื้นที่บริเวณโดยรอบ เกิดการทรุดลงของการกัดเซาะค่ะ ซึ่งตอนนี้ยังเป็นปัญหาที่ยังแก้ไขไม่ได้ค่ะ ผลกระทบก็คือ น้ำบริเวณรอบๆแถวๆนี้นะคะ หรือว่าบริเวณใกล้ชายฝั่งขุ่นค่ะทำให้เกิดมลพิษทางน้ำแล้วก็สัตว์น้ำที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งไม่มีแหล่งที่อยู่อาศัยค่ะ
จากที่พูดไปข้างต้นเนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้นค่ะ ปัจจุบันไทยมีพื้นที่ที่ประสบปัญหานี้กว่า แปดร้อยยี่สิบสองจุดแปดเอ็ด กิโลเมตรค่ะ และในส่วนถัดมาคือปัญหาที่สองค่ะ ปัญหาที่สองของเราคือขยะทะเลค่ะ เกิดจากการทิ้งขยะของมนุษย์ ส่งผลให้สัตว์น้ำเนี่ยป่วยแล้วก็เสียชีวิตค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ พี่มาที่นี่บ่อยไหมคะ
ไม่บ่อยครับ มารอบที่สอง
อืม แล้วตอนที่พี่มาเนี่ย พี่คิดว่าที่นี่มีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ก็คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับขยะเนี่ยนะครับ
แล้วพี่คิดว่าขยะเนี่ยส่งผลกระทบยังไงต่อ พี่บ้างคะตอนพี่มา
มันก็ดูไม่สะอาดครับ มันสกปรก
แล้วพี่คิดว่าเอ่อพวกเราควรมีแนวทางแก้ไขยังไงทำให้ที่นี่มันดูดีขึ้นคะ
ก็ช่วยๆกันเก็บขยะแล้วก็รักษาความสะอาดช่วยๆกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ปัญหาที่สามคือจำนวนสัตว์ทะเลหายากและใกล้สูญพันธุ์ค่ะ ในช่วง สิบห้า ปีที่ผ่านมา มีสัตว์เกยตื้นไปแล้วกว่า สามพันเจ็ดร้อยสอง ตัว และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอีกค่ะ ทำให้การหาปลานั้นเป็นไปได้ยากขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะลุงวันนี้หนูขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะว่าช่วงนี้น้ำทะเลมีปัญหาอะไรไหมคะ
มันจะมีก็มีแค่คลื่นนี่แหละก็กับขยะขยะเยอะหน่อยเพราะมันเป็นช่วงช่วงช่วงหน้าคลื่นก็ขยะเข้าแบบเนี้ยก็เยอะหน่อยปัญหาก็แค่ขยะนี่แหละ
ค่ะ แล้วแบบว่าช่วงนี้ลุงออกหาปลาได้เยอะไหมคะ
ปลาก็น้อยตอนเนี้ยไม่ไม่ไม่เหมือนปีที่แล้วปีนี้ไม่มี
แล้วพอมีปัญหาพวกน้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะลุงได้รับผลกระทบเยอะไหมคะแล้วผลกระทบที่ลุงรับมัน
ได้แหละ
ประมาณไหน
พอพอก็โดนนะพอหาอะไรไม่ได้ช่วงเนี้ยธรรมดาปูก็ไม่มีแล้วหมดแล้วก็ตั้งแต่น้ำมันเนี่ยแหละก็ไปเรื่อย
อ๋อได้รับผลกระทบแบบน้ำมันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ถ้าธรรมดามันของทุกปีมันก็มี
แล้วลุงพอทราบไหมคะว่าไอ้ที่น้ำทะเลมันแบ่งอย่างเงี้ยค่ะคือมันเกิดผลกระทบจากอะไรคะน้ำมันเหรอคะ
มันก็หลายเรื่องอ่ะ น้ำปลาก็ลง น้ำมันก็หลายเรื่อง เพราะว่าส่วนมากก็ตามคลอง ชุดหนึ่งอ่ะคือน้ำคลองก็มากับขยะด้วยน้ำก็เลยสองสีเนี่ย มันเป็นผลกระทบหลายอย่าง
ค่ะ
เพราะริมริมทะเลเราหากินชายฝั่ง
ลุงอยากให้มีแบบการแก้ปัญหาอะไรไหมคะ
โอ้ยแก้ปัญหาจะให้เขาแก้แบบไหนมันแก้ไม่ได้หรอก ทะเลมันแก้ไม่ได้
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะ ป้ามาขายที่นี่ทุกวันไหมคะ
มาทุกวันค่ะ
แล้วช่วงนี้เศรษฐกิจเป็นยังไงบ้างคะ
ช่วงนี้จะดีก็วันอาทิตย์นะคะ วันธรรมดาก็ยังเงียบอยู่นะคะ
แล้วปกติเนี่ยมีนักท่องเที่ยวมาบ่อยไหมคะ
ก็มีน้อยลงนะคะ แต่ก่อนนะเยอะ เดี๋ยวนี้มีน้อยลงแล้วค่ะ
แล้วที่เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ส่งผลกระทบยังไงต่อป้าบ้างคะ
ก็ ลำบากอยู่นะคะ ก็ต้องรอวันอาทิตย์วันเดียว พอได้ กินได้ใช้ก็วันอาทิตย์นะคะ
ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้ทุกคนที่มาเที่ยวหาดสวนสน ช่วยกันรณรงค์ดูแลรักษาหาดของเราให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น และทำให้ทรัพยากรทางทะเลยั่งยืนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ